ปกตินะครับ ผับบาร์หรือร้านเหล้านะครับ ช่วงนี้นะฮะจะจัดโปรโมชั่นน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำลำไยกันค่อนข้างเยอะเลยครับ บาร์ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ นะฮะมีทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นช้างเสือดาวสิงโตหรือแม้กระทั่งควายนะครับ มีครบหมดนะแล้วก็ราคาเริ่มต้นนะฮะที่3ขวด249 บาทเท่านั้นเองนะครับและเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วเขาเอากำไรมาจากไหน นะฮะกำไรมาจากน้ำแข็งครับเพราะเวลาคุณสั่งโปรน้ำลำไยพวกนี้นะครับหรือน้ำเก๊กฮวยเนี่ยแล้วแต่นะครับคุณสั่งทีหนึ่ง3ขวดเนี่ยเขาจะยกออกมาเลยนะแล้วพอทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มอุ่นแล้วคุณก็จะดื่มไม่ได้หรือว่าดื่มแล้วรสชาติมันก็ไม่ดีสุดท้ายก็ต้องสั่งน้ำแข็ง แต่เชื่อไหมครับ บาร์ที่นี่นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของมันบ้าไปหรือเปล่านะครับคุณสั่ง1โปร แต่น้ำแข็งฟรีตลอดนะครับ และที่สำคัญนะฮะถ้าคุณเอาเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์มาค่าเปิดแค่30 บาทเท่านั้นฉะนั้นแล้วถ้าใครอยู่แถวซอยโพแก้วซอยลาดพร้าว101บอกเลยร้านนี้พลาดไม่ได้นะครับ จัดไปครับ